รีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจิมมี่จ้าจิมมี่จ้าออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจิมมี่นะจะมานะ เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกาจิมมี่จ้าจิมมี่จ้าออกมา เฮเลเลวังกาเฮเลเลวังกา อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ อยู่ในปาร์ตี้ฮอตยังกับไฟ เธอสวยเซ็กซี่ฮอตยังกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟ เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ถ้าไม่ติดว่าเวลามีน้อยนี่อยากจะร้องอีกสักสิบเพลงเลยอ่ะเดี๋ยวรอบนี้ส่งต่อให้กับพี่ไผ่หลิวก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย มีความหมาย ร้องได้ร้องด้วยกันนะคะ พร้อมกันนะ ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
ไม่ใช่เพราะอย่างเดียวเพราะมาก อ่ะเดี๋ยวเป็นซิงเกิลคู่ของเราสักหนึ่งเพลงก็แล้วกันนะคะ
เตรียมกล้องไว้ให้ดีนะ
ยืนอยู่ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นอีกคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ
เหมือนว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป ใคร ว่าเธอได้ครอบครองฉัน ขอบคุณดาวทุกดวงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นโชว์ที่ค่อนข้างจะตื่นเต้น
เพราะไม่มีเวลา
ตื่นเต้นเพราะว่าเต้นผิด <laughs> เออนะคะก็ขอบคุณสำหรับดวงดาวที่น่ารักจากทุกคนนะคะก็
ใช่ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่พวกเราพยายามแล้วก็ตั้งใจจะสื่อมันออกมาให้ทุกคนได้รับชมในวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร้องตามขอบคุณแสงแฟลชนะคะแล้วก็ ขอบคุณนะคะรอยยิ้มที่ส่งกลับมาให้พวกเราทุกๆรอยยิ้มด้วยนะคะ
หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันสำหรับวันนี้นะคะอะไรที่ผิดพลาดไปก็ ขอให้ happy
ก็ผิดพลาดก็ไอ happy เหมือนเดิม ค่ะก็เดี๋ยวรอบนี้ส่งต่อให้กับ คนต่อไป อันไหนขอเสียงอ่ะ เอฟ ซี Queen หน่อยเร็ว Queen อุ้ม
บอกตัวเองว่ามีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้งต้องโทษที่เธอน่ารักจนต้องหลงหลงรักเธอชะมัดไม่รู้ว่าจะขัดขืนหัวใจได้ไง ลดลดหน่อยได้ไหม เป็นห่วงใจคนมองนิดนึง เธอน่ารักเกินเกินจะทนเกินที่จะไม่สนเร้าใจไรเหตุผลล้นทุกทีที่เจอเล่นดาวพาเสน่ห์เธอกันหัวใจ ต้องโทษที่เธอน่ารักจนต้องหลงหลงรักเธอชะมัดไม่รู้ว่าจะขัดขืนหัวใจได้ไง ลดลดหน่อยได้ไหม เป็ ห่วงใจคนมอง คือในเนี้ยมีใครเป็น
เมื่อกี้ดูเป็นไงถามก่อนเมื่อกี้ดูเป็นยังไง
ดี ถูกต้องเลยอ่ะนี่แบบยืนเต้นหัวโยกเลยเนี่ยผมคลายหมดแล้ว
ต้องถามก่อนไงเพราะว่าถ้ามันแย่มากจะได้ไม่ไปเปิดดูคลิปย้อนมันเขิน
นะ ใครที่ตัดคลิปแท็กมาน่ะถ้าเกิดตัดเสียงได้ก็ตัดแต่ถ้าท่อนไหนมันถูกต้องก็คือใส่เต็มเลยรู้เรื่องนะเราแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน อ่ะเพลงต่อไปของเราในนี้มีใครแบบใจง่ายๆมากๆ ถ้าใจง่ายก็ช่วยกันร้องง่ายๆร้องดังๆช่วยกันสนุกกันหน่อยนะ รู้เรื่องนะ
ตอนซ้อมมันไม่เหนื่อย เออ เหนื่อยเหนื่อยไหมคะนั่งดูยังเหนื่อย อันนี้เป็นออเดอร์ เล็กๆน้อยๆค่ะออเดอร์เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ สวยสวยด้วยติดตลกด้วย อันนี้เรียกว่ามุกธรรมชาติค่ะนี่จะพูดว่าอะไรนะ ออเดอร์
ออเดอร์ออเดอร์นะคะก็เดี๋ยวยังมีคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนด้วยนะคะในวันที่ ยี่สิบ ใครที่ยังไม่ได้สั่งซื้อบัตรนะคะก็ยังมีเหลืออยู่บ้างนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์นะคะที่มันแบบว่า จริงๆคอนเสิร์ตอิงฟ้ามหาชนแรกว่า ว้าวแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเพิ่มความเป็นตัวแม่เข้าไปอีกนะว่ายังเหนื่อยอยู่เลย โอ้ย เดี๋ยวนะคะเพลงต่อไปเนี่ยเราเห็นไปแล้วแหละว่าเขามีเพลงคู่กันเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามีเพลงคู่ด้วย ไหนขอเสียงแฟนคลับอิงลอตหน่อยได้ไหมคะ อย่าให้น้อยหน้าอย่าให้น้อยหน้า ดีมากทำดีมากนะคะ เพลงนี้เนี่ยความหมายดีมากๆนะคะซึ่งอย่างที่บอกก็คือมาเป็นคู่ก็ต้องร้องคู่กันนะคะเพลงนี้ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยเดี๋ยวเชิญชาลอตออกมาร้องอีกสักรอบหนึ่ง
แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก
จบแบบไอดอลเกาหลี
มันก็ไปดูเพลงเลย ไม่รู้จะเป็นเพลงเมื่อกี้ไหม นะคะที่จบไปเมื่อกี้นี้ก็คือเพลงขี้หึงนะคะก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เอามาร้องด้วยกันนะคะวันนี้เป็นงานเปิดตัวนะคะสำหรับ Miss Grand ในปี สองพัน แถลง โอ้ย แถลงไง ถูกแล้วไง ในปี สองพันยี่สิบสี่นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะเข้าสู่การเขาเรียกว่าฤดูการประกวดกำลังจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะพี่ฟ้า
ใช่ ใช่แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงยกระดับเวทีมิสแกรนด์ขึ้นมาอีก
ใช่
เพราะว่าปีที่แล้วก็สองปีที่แล้วคือหมอลำแต่ปีนี้คือน่าจะเห็นกันได้ชัดว่าเขาต้องการอะไร
ใช่ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าหกคนที่เปิดตัวมาตอนแรกเนี่ยพวกเราใช้เวลาเดบิวต์กันไม่กี่วันนะคะก็
สองวัน
คลอดกันออกมาสดๆตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเราจะตั้งชื่อวงอะไรกันดีแต่ว่าความหาความลงตัวค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับหกคนเมื่อกี้นี้นะคะก็คิดให้สดๆเลยแล้วกันนะคะเรียกพวกเรานะในนามหกคนนี้ว่า เอ็ม จี ไอ Girl แล้วกัน ตอนแรกจะตั้งว่า เอ็ม จี Girl เขาบอกว่าเหมือนลดไปหน่อย แล้วก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเติม I เข้าไปเป็น MGI Girl สำหรับหกคนนะคะ ก็น้องๆคนไหนที่อยากจะมาประกวดในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เรียกได้ว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ มาร่วม เขาเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆไปด้วยกัน นอกเหนือจากการเป็นนางงามแล้วนะคะ เราเฟ้นหา เขาเรียกว่าอีกหนึ่งอย่างที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าได้ข่าวมาว่าจะได้ไปเดบิวต์ที่
เขายังไม่ได้ให้พูดนะ
เขาพูดไปแล้ว
ยัง
เขาพูดไปแล้วว่าจะให้ไปเดบิวต์ที่เกาหลีไงใช่ไหม
เขาบอกหรือยัง
บอกไปแล้ว
ช่วงนี้หวั่นหวั่นกลัวๆอยู่
ให้ ให้ไปเดบิวต์ที่เกาหลีด้วย ซึ่งบอกตรงว่าแอบอิจฉานะ แต่ว่าก็อยากเห็นแบบว่า เอ็ม จี ไอ เรามีเขาเรียกว่าลูกใหม่ออกมาลูกใหม่ น้องใหม่แล้วกันออกมาที่มีอะไรที่แบบทำให้คนว้าวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็ใครสนใจที่อยากจะประกวดก็เชิญชวนกันเข้ามาได้นะคะ ยังมีเวลาให้ได้เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับการประกวดในปีนี้อ่ะสุดท้ายนี้นะคะพี่ฟ้าก็เดี๋ยวจะเชิญน้องๆอีกอีกสี่คนดีกว่านะคะมีเบฟแล้วก็แน็กหลิวออกมา จับมือกันอีกสักรอบหนึ่งนะเพราะว่าหลายคนบอกว่าดูมาเข้ามาเมื่อกี้ดูไม่ทันแก้ตัวใหม่อีกสักรอบได้ไหมแล้วก็บอกว่าได้
เอ๊ขอเสียง
เนาะ
แต่ว่ารอบนี้เราสัญญาใช่ไหมว่าเราจะจับพร้อมกัน
ปรบมือให้พวกเราทุกคนหน่อยได้ไหมคะ มาเรามา
จะบอกว่าตอนซ้อมคือเหยียบเท้ากันบ้างอะไรบ้างนะก็ แต่ก็ทำกันเต็มที่เราใช้เวลาเดบิวต์กันกี่วันนะ สองวัน
สองวันในการเดบิวต์
นี่
พ่อแม่ลูกเลยเหรอ
จะบอกว่าหกคนเนี่ยไม่ได้เดบิวต์กันเล่นๆนะ
เออ
เราเดบิวต์กันแบบจริงจังมาก
จริงจังนะคะ
กับ MGI Girl
ถูกต้องงานนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่งานต่อไปรอพวกเราได้เลย
ยังคิดว่าจะมี
ก็ไม่เท่าไหร่
ยังคิดว่าจะมีการต่อไปอีกเหรอ
มีมีมีเดี๋ยวก็มี
เอางี้เราว่าจ้างได้เรียกว่าจ้างถ้าสมมติมีงานอยากจะจ้างพวกเราไปเต้น
ใช่ค่ะ
cover เปิดตัวก็คือจ้างได้
เออ จ้างได้
แต่บอกล่วงหน้าพวกเราสักประมาณสองปี
นิดนึง โอ้โหยังนานมากเลย
ในการซ้อมนิดหนึ่งอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราโชว์ปิดท้ายสำหรับวันนี้นะคะกับโชว์จับไว้แล้วไปด้วยกัน
อีกสักรอบหนึ่งนะคะทุกคน Let's go
เอาให้เอาให้ดีกว่าเดิมนะเว้ย
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือน
มีวันจะพลาดไป ทำอะไรได้อย่างมั่นใจ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ตั้งกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา ก็ไปด้วยกันสิ